ก็ต้องนะครับเอามาย้ำเตือนนะครับ เอามากล่าวแล้วก็เอามาบอกกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ ยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่รู้ หรือว่ารู้ทั้งรู้ แต่ก็เพราะเห็นแก่เงินเพียงไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วผลสุดท้ายก็โดนเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจดำเนินคดีต้องบอกก่อนนะครับ ล่าสุดนี้นะครับก็จะมีข่าวที่ออกมาก็คือว่านะครับตำรวจเนี่ยนะครับไปจับนะครับคนที่เปิดบัญชีม้านะครับเปิดบัญชีม้าหรือรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยนะครับ สองรายนะครับต้องบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยดูแล้วน่าสงสารมากนะครับ เพราะว่ารายแรกก็บอกว่า เจ้าหน้าที่นะครับก็เอาหมายจับนะครับไปถึงเลยนะครับไปถึงที่บ้านเลยนะครับคนนะว่า คนที่โดนจับเนี่ยก็บอกว่าอธิบายเรื่องราวต่างๆ ว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนทำแล้วก็ไปเปิดบัญชีให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็บอกว่า เจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญตัวไปที่โรงพักนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ยังมีหมายจับนะครับ แล้วก็เอามาอ่านหมายจับให้ฟัง แล้วก็บอกให้ไปที่โรงพักนะครับ คนที่โดนหมายจับเนี่ยก็บอกว่าไม่ขอไปได้ไหมอะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่บอกว่าคงไม่ได้ เพราะว่าเหตุผลเพราะมันมีหมายจับออกมาแล้วนะครับ ก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่านะครับก็มีเพจปลอมนะครับเพจปลอมเนี่ยปลอมเพจขึ้นมาเป็นเพจที่ปลอมเพจของคุณชาคริตแย้มงาม คุณชาคริตแย้มงามเนี่ยครับมีการเปิดเพจแล้วก็มีการใช้เพจในการขายทุเรียนนะครับก็มีการสั่งซื้อทุเรียนเข้ามาเนี่ยก็มีคนไปปลอมเพจคุณชาคริตเนี่ย ครับไปปลอมเพจคุณชาคริตเนี่ยแล้วก็มาหลอกขายทุเรียนเห็นว่ามูลค่าความเสียหายมากกว่า 60 ล้านบาทนะครับต้องบอกว่า มูลค่าความเสียหายเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับถึง 60 ล้านบาท ซึ่งแน่นอนครับเพจเนี้ยนะครับก็ทำการให้นะครับมีการหลอกว่ามีการขายทุเรียนลูกละ100เนี่ยนะครับแล้วก็มีคนโอนมีคนหลงเชื่อเนี่ยโอนไปบัญชีตามที่เจ้าของเพจให้มา ซึ่งเพจนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นเพจของมิจฉาชีพอยู่แล้ว แต่วิธีการโอนเนี่ยก็โอนไปใส่บัญชีของคนที่เปิดบัญชีให้ก็คือไปรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยไปเปิดบัญชีให้เนี่ยพอเปิดบัญชีปุ๊บแน่นอนครับเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับดำเนินคดีหรือตามก็ต้องตามคนที่ เปิดบัญชีก็คือโอนเงินให้กับบัญชีไหน เจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการเอาผิดบัญชีนั้นก่อนนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าวันนี้นะครับวันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการมาแจ้งความว่ามีการโกงกันแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจอันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกเลยตามกฎหมายเลยก็คือต้อง เช็คว่าโอนเงินไปที่บัญชีของใครบัญชีของคนไหนนะครับแล้วก็ดำเนินคดีกับเจ้าของบัญชีนั้นก่อน เพราะเป็นคนรับโอนเงิน แต่ส่วนเงินเนี่ยจะโอนไปต่อที่ไหนอะไรเงี้ยก็เป็นความผิดต่อไปอีกนะครับเป็นความผิดต่อไปนี่อันนี้จะอ้างไม่ได้นะครับว่าเอ้ยตัวเองไม่รู้ไม่ข้องเกี่ยวนะครับตัวเองรับจ้างเปิดบัญชีอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกเลยว่าคงอ้างไม่ได้คงอ้างไม่ได้นี่แหละครับสิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากจะมาเตือนกับทุกคนว่า มันไม่คุ้มกันหรอกครับกับเงินแค่1,000 บาท500นะครับแล้วเขามาให้คุณเปิดบัญชี แล้วคุณเห็นแก่เงินแค่นั้น แล้วคุณไปเปิดบัญชีให้เขาแล้วผลสุดท้ายเขาเอาบัญชีไปกระทำความผิดกฎหมายเนี่ยผลสุดท้ายคนที่โดนบัญชี คนที่โดนคดี ก็เป็นตัวคุณเอง คุณลองคิดดูนึกภาพออกนะครับว่าวันนี้นะครับเขาเอาบัญชีไปแล้วให้คนนะครับโอนเงินนะครับโอนเงินมาใส่บัญชีคุณนะครับหลังจากนั้นเขาก็โอนออกไปเองแน่นอนครับเขารับเงินอย่างสบายใจครับเพราะว่ามันจะไปตามเขาได้เขาอาจจะเป็นต่างชาติเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเป็นต่างชาติก็ถ้าเป็นต่างชาติโอนเงินไปที่ต่างประเทศแล้วมันก็ติดตามได้ยากแล้วถูกว่าที่จะเอากลับเงินคืนเพราะฉะนั้นผลสุดท้ายเจ้าของบัญชีเองนะครับจะเดือดร้อนเองครับเพราะเราคุณลองคิดดูนะครับว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามีการโอนเงินมา77 จังหวัดนะครับ70 จังหวัดทั่วประเทศมีคนโอนเงินมานะครับสัก30 จังหวัดพอ คุณก็ต้องไปมอบตัวทั้ง30 จังหวัดเดินทางไปมอบตัว นะครับไปมอบตัวทั้ง30 จังหวัดเพราะถ้าคุณไม่เดินทางไปมอบตัวคุณก็โดนออกหมายจับคุณก็โดนตามจับไปดีเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้มันคุ้มกันไหมกับเงินที่คุณรับจ้างเปิดนะครับแค่500 บาทหรือ 1,000 บาทมันคุ้มกันไหมผมบอกเลยมันไม่ได้คุ้มกันเลยแต่ก็ยังแปลกนะครับว่ามันไม่ได้คุ้มกันเนี่ยแล้วก็มีข่าวออกมาบอกอยู่บ่อยๆว่า นะครับเจ้าของบัญชีนะครับเจ้าของบัญชีม้าเนี่ยคนที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยโดนคดีหลายๆคดีแต่ก็ยังมีคนนะครับที่ ไปเปิดบัญชีแบบนี้อีก ทำไมเหรอครับไม่ได้เกรงกลัวกันหรือไงหรือว่ายังไงผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับก็ต้องออกมาบอกแล้วก็มาเตือนกันนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอาจจะรู้เท่าถึงการหรือรู้เท่าไม่ถึงการก็แล้วแต่แต่ก็อย่างที่บอกว่า ในการรับจ้างนะครับเปิดบัญชีไปเปิดบัญชีแล้วให้คนอื่นเอาบัญชีไปใช้เนี่ยอันเนี้ยขั้นแรกเลยผิดกฎหมายก่อนนะครับไม่ต้องคุณเอาไปบัญชีเขายังไม่โอนเงินเข้ามาเลยนะครับคุณก็ผิดกฎหมายแล้วแต่ถ้ามีการโอนเงินเข้ามาในบัญชีคุณเนี่ยเท่ากับคุณโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดนะครับสมรู้ร่วมคิดซึ่ง2คนเนี่ยนะครับที่ โดนข้อหาเนี่ยผมบอกว่าโดนข้อหาหนักนะครับ โดนข้อหาหนักนะครับ1สมรู้ร่วมคิด2ก็คือร่วมกันหลอกลวงประชาชนโอ้โห ร่วมกันหลอกลวงประชาชนเนี่ยผมบอกเลยว่าข้อหาหนักมากๆนะครับหนักมากๆนะครับมันไม่คุ้มกันเลยกับเงินที่คุณรับจ้างเปิดบัญชีเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้นะครับ เปิดบัญชีเองนะครับเปิดบัญชีรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยคุณได้เงินมาเพียงแค่เล็กๆน้อยๆแล้วคุณคิดแค่นั้นนะครับแต่คุณไม่รู้หรอกว่าผลที่มันตามมาเนี่ยมันมหาศาลมันไม่คุ้มค่ากันเลยก็อยากจะฝากเตือนเอาไว้ทุกคนนะครับผมต้องบอกก่อนว่าวันนี้มิจฉาชีพนะครับใช้วิธีนี้เยอะแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่มีการเปิดบัญชีให้ใครเลยแล้วมันก็จะลดเรื่องของขั้นตอนของมิจฉาชีพเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณนะครับไปรับจ้างเปิดบัญชีแล้วคุณเปิดบัญชีให้กับมิจฉาชีพเท่ากับคุณสนับสนุนให้มิจฉาชีพนะครับมีพื้นที่ในการหลอกลวงคนอื่นเพราะฉะนั้นอย่าทำเลยครับอย่าทำเลยครับอย่างที่ผมบอกผมออกมาเตือนเสมอผมออกมาทำคลิปบอกอยู่เสมอว่า การที่นะครับเรานะครับมีบัญชีแม้กระทั่งว่าวันนี้บัญชีของเราแล้วเราทำการค้าการขายเราเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์อะไรทั้งหลายเนี่ยเราก็มีการโพสต์นะครับบัญชีของเราเนี่ยลงไปในแพลตฟอร์มต่างๆเพื่ออะไรครับเพื่อให้ลูกค้าโอนเงินมาเพื่อจะอะไรครับเพื่อจะมาสั่งซื้อสินค้าเราเราก็ส่งสินค้าให้เพราะเราเป็นคนขายค้าขายออนไลน์ เรายังต้องระวังตัวเลยระวังตัวยังไงครับเพราะบางที การที่เราเอาบัญชีของเราไปผูกกับเบอร์โทรศัพท์เราไว้มันง่ายครับมันง่ายต่อการโอนมันง่ายต่อทุกสิ่งทุกอย่างในการติดต่อเพราะว่าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเราไม่ได้มีอะไรที่ต้องปิดบังอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะเราก็สามารถที่จะให้บัญชีเพื่อให้คนโอนเงินเข้ามาในบัญชีเราแล้วก็โทรติดต่อเราได้ว่ามีการโอนเงินเข้ามาแล้วนะส่งใบสลิปมาให้เราเพราะว่าบางทีก็คือเบอร์โทรศัพท์เราก็ไปผูกกับไลน์เอาไว้ด้วยอย่างเงี้ยมันก็เป็นช่องทางให้กับมิจฉาชีพ ครับใช้ช่องโหว่ตรงเนี้ยโดยการยังไงครับที่ผมเจอเนี่ยผมเจอบ่อยๆและหลายๆคนก็มาปรึกษาผมในเรื่องนี้ก็คือมีการโอนเงินเข้ามาในบัญชีของเราจู่ๆโอนเงินเข้ามาผมเองก็เคยเจอครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยก็ผมก็มีการที่จะให้คนโอนเงินเข้ามาก็มีการโอนเงินเข้ามาในบัญชีผมนะครับแล้วจู่ๆสักประมาณสักไม่พอโอนเงินเข้ามาปุ๊บก็มีโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาเลยว่านะครับทำการโอนเงินผิด นะครับโอนเงินผิดเข้ามาข้างในบัญชีผมว่าบอกจำนวนตัวเลขถูกต้องหมดทุกอย่างเลยโอนเงินผิดเข้ามาบัญชีรบกวนช่วยโอนกลับคืนไปหน่อยนะครับช่วยโอนกลับคืนไปหน่อยก็เขาก็หายบอกหมายเลขบัญชีมาช่วยโอนกลับคืนไปที่บัญชีนี้ให้หน่อยอะไรให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าสำหรับผมนะแล้วผมก็บอกกับทุกคนว่าถ้าใครเจอเหตุการณ์นี้มีเงินโอนเข้าบัญชีผิดมา ขั้นแรกเลยนะครับอย่าโอนเงินคืนกลับเด็ดขาด อย่าโอนเงินคืนกลับเด็ดขาด ไม่ได้บอกให้โกงนะครับอย่าโอนเงินคืนกลับเด็ดขาดแต่วิธีขั้นตอนที่ทำแล้วถูกต้องที่สุดก็คือว่าคุณนะครับจะต้องไม่เอาเงินนี้ไปใช้ก่อนอันดับแรกเลยนะอันดับ2นะครับไปที่สถานีนะครับที่คุณอยู่นะครับเขตพื้นที่ที่คุณอยู่เนี่ยแล้วไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าลงบันทึกประจำวันไว้ว่ามีการโอนเงินเข้ามาบัญชีเราเท่านี้เท่านี้ที่นี้เวลานี้นะครับเราไม่ได้มีประสงค์นะครับที่จะ โกงหรือไม่มีประสงค์ที่จะนำเงินไปนี้คือเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะกับเงินจำนวนนี้นะครับแล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่นะครับทำการตรวจสอบนะครับหลังจากนั้นก็คือบอกว่าให้เจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับดึงเงินจากบัญชีเราออกไปเอง ดึงเงินจากบัญชีเราออกไปเองนะครับเราไม่ต้องไปตามการใช้เงินตัวนี้ให้เงินตัวนี้อยู่ในบัญชีเราอย่างนี้แล้วให้เจ้าหน้าที่ธนาคารดึงเงินออกไปเองแล้วเราไปลงบันทึกประจำวันแสดงความบริสุทธิ์ใจไว้ถ้าแบบนี้เราจะปลอดภัยจากมิจฉาชีพเพราะถึงมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินเข้ามาหาเราแต่ เราไม่ได้เอาเงินไปใช้แล้วเราไม่ได้เกี่ยวข้องเราลงบันทึกประจำวันแล้วที่สำคัญก็คือให้ธนาคารเป็นคนดึงออกเงินออกจากบัญชีเราเองเพราะว่ามันจะปลอดภัยที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดวันนี้นะครับเราเป็นคนโอนเงินคืนไป โอนเงินคืนไปเนี่ยมันก็ต้องมีการมาตรวจสอบอีกว่าเอ้ยเราแสดงความบริสุทธิ์ใจในโอนเงินคืนไปแต่คนที่โอนคืนไปมันไม่ใช่เจ้าของเงินที่เขาโอนที่เขาเสียหายไงแต่เป็นบัญชี เป็นบัญชีของคนอื่นคือมันเขาเรียกบัญชีต่อเนื่องไปของมิจฉาชีพนั่นแหละก็คือมิจฉาชีพหลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินเข้าบัญชีเราแล้วโอนเงินแล้วเราอ่ะแล้วก็หลอกให้เราอ่ะโอนเงินน่ะนะครับไปให้ กับพวกมิจฉาชีพอีกทีเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือสิ่งที่ถ้าเราโอนไปเท่ากับว่าเราอ่ะสมรู้ร่วมคิด เราตกเป็นเหยื่อ แล้วผลสุดท้ายเราอาจจะแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการไปขึ้นลงขึ้นศาล ว่าเราไม่ได้ข้องเกี่ยวกับตรงนี้เราบริสุทธิ์ใจที่จะโอนเงินคืนกลับไปแต่มันเสียเวลามันเสียเวลาสำหรับเรา มันยุ่งยากสำหรับเราต้องเป็นคดีฟาร์มเป็นอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเนี่ยเราต้องปกป้องตัวเราเองเพราะฉะนั้นมีเงินโอนเข้าบัญชีของเรามาเนี่ยนะครับแล้วมีคนให้โอนกลับผมแนะนำเลยวิธีที่ถูกต้องที่สุดก็คือว่าอย่าโอนกลับด้วยตัวเองอย่าโอนกลับด้วยตัวเองลงบันทึกประจำวันไว้นะครับว่าเราแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับเราไม่มีสิทธิ์เราไม่เอาเงินตัวนี้ไปใช้แน่นอนนะครับแล้วเราแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้เกี่ยวข้องและที่สำคัญก็คือให้เจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่เลยครับว่าให้เจ้าหน้าที่ธนาคารดึงเงินกลับไปเองเพราะถ้าเจ้าหน้าที่ดึงเงินกลับไปเองเนี่ยเรา ไม่มีความผิดอะไรไงครับ ถูกว่าเงินโอนเข้าไปในบัญชีเราเองแล้วเจ้าหน้าที่ดึงกลับไปเองก็เราก็ไม่มีความผิดอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนโอนไปเองเนี่ยเราโอกาสที่จะมีความผิดโดนดำเนินคดีสูงมากนะครับสูงมากเพราะว่า มิจฉาชีพใช้ช่องทางเนี้ยนะครับในการหลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินมาให้ผ่านเราเพราะอะไรครับเพราะก็เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ครับก็มีบัญชีอยู่แล้วนะครับหลายๆคนก็โอนเงินเข้ามาอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่อย่างน้อยเอามาเล่าเอามาบอกกันฟังว่าวิธีการที่เราจะป้องกันตัวเราอย่างไงนะครับจากการที่มีคนโอนเงินเข้าบัญชีเราสองก็คือการที่เราไปเปิดบัญชีให้คนอื่นอันนี้อย่าทำเด็ดขาดนะครับอย่าทำเด็ดขาดมันไม่ได้คุ้มกันหรอกครับบัญชีเราเราเป็นคนใช้ของเราเองเพราะวันนี้บอกได้เลยครับว่ามิจฉาชีพเขาไม่ใช้บัญชีเขาหรอกครับเขาต้องใช้บัญชีคนอื่นเพื่ออะไรครับเพื่อจะปกป้องตัวเขาแล้วเขาสามารถไปได้แล้วส่วนใหญ่นะครับ เงินเนี่ยถ้าผู้เสียหายโอนมาแล้วเนี่ยโอกาสนะครับที่จะได้คืนเนี่ย ยากมากด้วยเหตุผลอะไรครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแน่นอนครับคนที่ทำเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ใช่คนต่างชาติคนไทยเนี่ยจะโดนแบบเนี้ยคือเป็นตัวกลางแต่เงินสุดท้ายแล้วจะไปอยู่ที่ต่างประเทศเพราะพวกเนี้ยจะเป็นคนที่ ต่างประเทศแล้วเวลาติดตามเงินมันติดตามไม่ได้นะครับเพื่อเมื่อมันโอนไปออกนอกประเทศแต่เมื่อติดตามออกนอกประเทศไม่ได้ผมถามนะครับผู้เสียหายวันนี้เสียเงิน อยากได้เงินคืนไหมครับ เขาก็อยากได้เงินคืนเพราะฉะนั้นเขาโอนไปที่บัญชีใครเขาเอาผิดกับคนนั้นครับ และตามกฎหมายก็เอาผิดได้ครับเพราะว่าอะไรโอนเงินใส่บัญชีนี้ไง โอนเงินใส่บัญชีนี้แล้วคุณจะอ้างว่าโอ้บัญชีนี้มันคือมันอ้างไม่ได้ไงครับในเมื่อผู้เสียหายเขาจะต้องการเงินผลสุดท้ายคุณก็ต้องมาหาเงินคืนผู้เสียหายมันคุ้มไหมนะครับกับเงินที่คุณรับมา500 บาท1,000ที่เป็นรับจ้างเปิดบัญชีมันไม่ได้คุ้มหรอกครับก็ฝากเตือนกันเอาไว้นะครับว่าวันนี้นะครับอย่าเปิดบัญชีให้ใครแล้วเงินที่โอนเข้ามานะครับเงินที่โอนเข้ามาให้ทำตามอย่างที่ผมบอกดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองวันนี้นะครับเราจะพึ่งหน่วยงานรัฐทุกอย่างนะครับว่าหน่วยงานรัฐต้องมาจัดการอะไรเงี้ยนะครับผมบอกได้เลยว่านะครับมันก็ยากพอสมควรเพราะส่วนใหญ่ก็คือฝ่ายจะเจ้าหน้าที่รัฐจะจัดการได้มันก็เกิดเหตุการณ์ไปแล้วแต่คนที่เสียคือเราวันนี้ เจ้าหน้าที่รัฐก็มีหน้าที่ปราบปรามอันนี้ถูกต้องอยู่แล้วแต่เราก็ต้องมีหน้าที่ปกป้องและดูแลตัวเราเองด้วยนะครับอย่าพึ่งเจ้าหน้าที่รัฐอย่างเดียวนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับเอามาเตือนกันนะครับแล้วก็เตือนกันตลอดนะครับก็ยังมีคนที่ยังหลงเชื่อนะครับแล้วก็ยังเปิดบัญชีม้าอยู่นะครับก็ต้องรับผลนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามีเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็จะมาอัปเดตให้ฟังเพื่อให้ทุกคนได้เตือนเอาไว้ว่าเฮ้ยเราอย่าตกเป็นเหยื่อดีกว่านะครับป้องกันระวังตัวเองเอาไว้ดีที่สุดครับก็ฝากเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ